ยินดีต้อนรับสู่ DK Autogarage ช่องของคนรักรถที่อัปเดตข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย บี วาย ดี ที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า กับ BYD Leopard แปด รถ SUV ไซส์ใหญ่ที่มาพร้อมความดุดันทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับพรีเมียมต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นการเปิดตัวที่สร้างความฮือฮาในวงการรถยนต์ไฟฟ้าไม่น้อย บี วายดี Leopard แปด เป็น SUV ขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งที่ บี วาย ดี ตั้งใจพัฒนาออกมาเพื่อตีตลาดรถครอบครัวและสาย SUV ตัวจริงจุดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นรูปลักษณ์ภายนอกที่มาในสไตล์ดุดันทรงพลังกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ล้ำสมัย เชื่อมต่อกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่เพิ่มความเฉียบคมเมื่อมองจากด้านหน้า เส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งสอดรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ บ่งบอกถึงความเป็นรถ SUV สายลุยได้อย่างชัดเจนตัวถังมีให้เลือกหลากหลายสีแต่สีที่ดูเท่ที่สุดคงต้องยกให้สีดำเงา ที่เสริมบุคลิกให้ดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถก็มาพร้อมไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งพร้อมโลโก้ บี วาย ดี ขนาดใหญ่ตรงกลางกันชนหลังมีดีไซน์สปอร์ตพร้อมปลายท่อไอเสียคู่แบบหลอกเสริมความเท่เพิ่มเข้าไปอีก แต่จริงๆ แล้ว Leopard แปด เป็นรถไฟฟ้าล้วนไม่มีเครื่องยนต์สันดาปเลยถือเป็น SUV EV เต็มรูปแบบอีกคันหนึ่งจากค่ายจีนที่ทำออกมาได้ดูดีเกินคาด ภายในห้องโดยสาร บี วายดี Leopard แปด ออกแบบมาให้หรูหราพรีเมียมตามแบบฉบับรถยุคใหม่ แผงแดชบอร์ดใช้หน้าจอดิจิทัลแบบโค้งขนาดใหญ่ต่อเนื่องกันทั้งมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์กลาง รองรับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดจาก บี วาย ดี ที่ลื่นไหลใช้งานง่ายแสดงผลข้อมูลรถระบบนำทางและความบันเทิงต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบฐานตัดหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมครบครัน คอนโซลกลางแบบลอยตัวติดตั้งปุ่มควบคุมระบบต่างๆ รวมถึงช่องเก็บของและที่ชาร์จไร้สายที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบปรับอุณหภูมิแบบแยกโซน เพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งสามารถปรับพับได้อิสระเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระตามต้องการ ส่วนผู้โดยสารแถวที่ สอง มีที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำ รวมถึงระบบแอร์แบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเช่นกัน ในเรื่องเทคโนโลยี Leopard แปด อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่รองรับการขับขี่ทางไกลได้อย่างมั่นใจ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือระบบขับเคลื่อนของ บี วายดี Leopard แปด คันนี้โดยมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ AWD ทำให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในระดับ ห้า วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่เช่นนี้ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ Blade Battery จาก บี วาย ดี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน ขนาดความจุประมาณ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นอกจากนี้ บี วายดี Leopard แปด ยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านมือถือได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งล็อกปลดล็อก ตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่รวมถึงระบบค้นหารถในที่จอดแบบเรียลไทม์อีกด้วย บี วายดี Leopard แปด ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่สไตล์ไฟฟ้าล้วนที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยในคันเดียวถึงแม้จะเป็นรถจากประเทศจีนแต่ด้วยมาตรฐานการผลิตและเทคโนโลยีที่ บี วาย ดี พัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้มั่นใจได้ว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์คนรักรถ SUV ได้ไม่แพ้แบรนด์ยุโรปหรือญี่ปุ่นเลย ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม DK Auto Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ